สวัสดีครับ วันนี้นะครับพัชจะมาแบ่งปันเคล็ดลับนะครับ ที่ทำให้เรานะครับ เรียนรู้ได้เร็วนะครับนำออกไปใช้ได้ทันทีนะครับ คือใครในห้องนี้หลาย ๆ คนเคยเจอปัญหานี้ไหมครับ เรียนรู้นะครับ ตลอดแบบสมมุตินะเรียนรู้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย แต่เก็บเกี่ยวได้ไปได้จริงๆอ่ะสิบไม่เกินยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือลืม แล้วความรู้ที่เราได้เรียนได้เรียนมาครับโอ้โหมันเหมือนเราไปนั่งเสียเวลาฟรีเลย ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปนะครับ ถ้าเราลองตั้งใจฟังเนื้อหาคอนเทนต์นี้ดูฮาใช้เวลานะครับห้าไม่เกินสิบนาที แต่ฮาจะทำให้ทุกคนนะครับมีโอกาสเข้าใจเลย วันนี้เริ่มต้นอย่างแรกก่อน เราต้องมีนิสัยอย่างหนึ่งครับ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนรู้นะ เราต้องมีเป้าหมายว่าเราอยากเรียนรู้ครับไปเพื่ออะไร หรือถ้าเรามีความฝันที่ชัดเจนนะครับ เราจะรู้เลยว่าทำไมเราต้องเรียนรู้ เพราะการเรียนรู้ครับ มันคือการทำให้เรามีความสามารถเพิ่มขึ้น มีทักษะ soft skill hard skill ที่เพิ่มขึ้น ที่ทำให้เราอะครับ ไปถึงเป้าหมายหรือว่าความฝันที่เราต้องการได้ ทีนี้ครับ เนื้อหาในวันนี้มันคือเรื่องของ learning how to learn เรียนรู้ยังไง มันคือที่มันเป็นการเรียนที่แบบดีแล้วก็มีประสิทธิภาพฮาร์ดเคยมีโอกาสบทความบทความหนึ่งอะครับ เขาบอกว่าวันนี้มันคือพีระมิดแห่งการเรียนรู้ ถ้าเราเป็นคนหนึ่งนะที่มีโอกาสนั่งเรียนในห้องหรือเรานั่งอ่านนะ เราจะได้ไม่เต็มไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราอยากได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราต้องไปฟังเราได้ไปเห็นภาพภาพรวมของบรรยากาศ และถ้าเราอยากได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราต้องมีโอกาสนะครับ ได้ดูการ role play ดูการทำสาธิตอะไรสักอย่าง หรือถ้าเราอยากได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราต้องมีสิ่งที่เรียกว่าแบบเอาสิ่งที่เรียนในคลาสเสร็จปุ๊บอะมานั่งคุยมานั่งย่อยมานั่งปรึกษากับเพื่อน หรือถ้าเราอยากได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ คือเราต้องเอาเนื้อหาที่เราเรียนทั้งหมดนะครับ ออกไปลงมือทำ แล้วก็ถ้าเราอยากได้มากกว่านั้นอะมันเหมือนเหมือนเวลาเราติวสอบเพื่อนละ เรานั่งอ่านเรานั่งปฏิบัติเราเรียนรู้มากพอละ แล้วเราก็แค่ไปติวสอบเพื่อน เราจะเป็นคนหนึ่งที่จำไม่ลืมเลยครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือพีระมิดแห่งการเรียนรู้ ซึ่งคนส่วนใหญ่ไม่ได้ทำตามนี้ สุดท้ายครับ เขาก็เลยใช้เวลาแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เก็บเกี่ยวได้เต็มที่ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ไงครับ ทีนี้ครับ อย่างหนึ่งก่อน วันนี้เราไม่จำเป็นต้องนั่งเรียนรู้อย่างเดียวในห้องนะ แต่เราสามารถทำสิ่งนี้ได้ก่อน เขาเรียกว่า พี ซี เอ ครับ อย่างแรกอะครับ Pre-class คือก่อนการเข้าเรียนในห้องนะครับ เราต้องเริ่มจากการ self page ก่อน วันนี้เรารู้อยู่แล้วว่าเราจะไปเรียนเนื้อหาอะไร เราลองหาหนังสือมาอ่าน เราลองหาฟังพอดแคสต์ใน YouTube เนี่ยครับมาอ่าน เพื่อดูก่อนว่าเนื้อหาที่เราเรียนทั้งหมดเนี่ยมันจะเกี่ยวกับอะไรบ้าง มันมีมันมีอะไรแยะบ้าง ทำความเข้าใจก่อน มันเหมือนการเรียนครั้งแรกอะครับ เรียนผ่านตัวเอง แล้วหลังจากนั้นนะครับ พอเราเข้าไปอยู่ในคลาสอะครับ อยู่ในห้องเรียนอะเราก็ไปนั่งตั้งใจฟังครับ ตั้งใจเก็บเกี่ยว ตั้งใจเล่นเวิร์กช็อป เขามีอะไรให้ทำเราทำหมด เก็บเกี่ยวเต็มที่ ได้มีโอกาสแชร์ ได้มีโอกาสเล่า ได้มีโอกาสพูด เราจะเป็นคนหนึ่งที่จดจำได้มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ และหลังจากนั้นเราออกไปลงมือทำครับ และในคลาสเรียนครั้งหน้าครับ เราลองเอาสิ่งที่เรียนมาครับ เอามาสอนต่อ เอามาแชร์ต่อ เอามาแบ่งปันว่าเราออกไปทำอย่างนี้นะ แล้วผลลัพธ์เราเกิดขึ้นอย่างนี้นะ เนี่ยแหละครับ มันจะเป็นการเรียนรู้ที่คุ้มค่าสุดๆครับ ในแต่ละชั่วโมง เราจะเป็นคนหนึ่งที่เก็บเกี่ยวได้ มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ในแต่ละคาบ แล้วเราจะไม่เสียเวลาเรียนรู้ฟรี ในขณะเดียวกันเราก็จะเป็นคนหนึ่งที่มีทั้ง hard skill และ soft skill ที่เก่งขึ้นเร็วมากๆ ดีไหมครับ ดีแน่นอน เนี่ยครับ ยกตัวอย่างนะครับ สมมุตินะ สัปดาห์หน้าเราจะมีโอกาสได้เรียนเรื่องราวของ mindset ทัศนคติ ความเป็นผู้นำความเป็น leader เราอาจจะลอง self paced มันก่อนนะครับ ด้วยการอ่านหนังสือมาก่อน เช่น คิดใหญ่ไม่คิดเล็ก หรือเราอาจจะลองนะครับ อ่านหนังสือแบบ Credo อะครับ Cover Value Seven Habit อะไรเงี้ย มันก็จะเป็นการทำให้เราแบบเรียนก่อนเข้าห้องเรียนละ อ่ะ ทีเนี้ยครับ pattern นะครับของ learning how to learn ทั้งหมดทั้งมวลนะ มันจะเป็นอย่างนี้ มาถึงนะครับ ก่อนเรียนเขาเรียกว่า pre class นะเราก็ดูฟังอ่านเนื้อหามาก่อน แล้วในระหว่างคลาสอะครับ เราก็มาแชร์แบ่งปันความรู้ที่เราได้ทำในช่วง pre class หรือเราได้มาลอง discuss ได้มาลองพูดคุย ได้มาลอง workshop brainstorm กัน จะทำให้เราแบบโอ้โหการเรียนนั้นแบบสนุกมีความสุข และที่สำคัญคือได้ความรู้แบบจัดเต็ม แล้วสุดท้ายครับหลังจบคลาสครับ เราลองไปทำสิ่งที่เรียกว่าสามสองหนึ่งสามสองหนึ่งคืออะไร มันคือการแชร์สามสองหนึ่งครับสามเรื่องที่ชอบจากเนื้อหาในวันนี้สองเรื่องที่เราอยากจะถามผู้ผู้สอน หรือว่าเราอยากจะแชร์ว่าเอ้ยเออเนื้อหาวันนี้มันส่งผลยังไงต่อเราบ้าง แล้วสุดท้ายครับลองบอกหนึ่งสิ่งที่เราจะนำไปใช้ทันที เนี่ยครับ อันนี้คือ pattern ของ after class สามสองหนึ่ง แล้วถ้าเขามีการบ้านทำการบ้านครับ แล้วเราออกไปปฏิบัติจริง แล้วสุดท้ายครับก่อนเรียนคลาสหน้าเอามาถ่ายทอดต่อ เราจะเป็นคนหนึ่งที่จำไม่ลืมเลย ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ มีประมาณนี้ เนื้อหาดีไหมครับ ถ้าดีนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วลองเอาไปทำดูนะครับ แล้วเรามาลอง feedback กันครับว่าเราลองไปทำแล้วมันทำให้เราพัฒนาขึ้นเรียนรู้ได้ดีขึ้นยังไงบ้าง ผมฮาร์ท GoodHeartGoodLuck ไปแล้วครับ สวัสดีครับ